บ้านนี้มีอริยะ สุขแท้จากภายใน เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา
ช่วง บ้านนี้มีอริยะ รายการบ้านนี้มีอริยะ ตอน สาวิกาสิกขาลัย ธรรมสวัสดีครับคุณยายจ๋า
ธรรมสวัสดีเจ้าค่ะคุณยายจ๋า
ธรรมสวัสดีจ้าหลานๆที่รักของยาย ยายต้องขอบคุณทั้งสติมาปัญญาเกิดและหลานๆทางบ้านนะลูก ที่ได้มีโอกาสมาช่วยคุณยายในงานวันกตัญญูรู้คุณแม่ เราก็จะเห็นว่าหลานๆกลับบ้านกันมากมายทีเดียว และวันนั้นก็เป็นที่ปลาบปลื้มมากจริงๆนะจ๊ะ ที่คุณยายเห็นเด็กแสดงธรรม ให้เด็กๆฟัง ให้ผู้ใหญ่ฟัง ให้พ่อแม่ฟัง เป็นยังไงบ้างล่ะสติมาปัญญาเกิดถึงกับอึ้งไปเลยใช่ไหม ที่คนรุ่นเราสามารถที่จะนำพระธรรมคำสั่งสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าออกมาสอนพวกเรากันเองในเจเนเรชันอัลฟาเนี่ยแหละลูก
โอ้โหคุณยายจ๋าครับ วันกตัญญูรู้คุณแม่ที่ผ่านมาเนี่ยนะ เราได้มีโอกาสเห็นพุทธสาวิกามรรคแปดที่มีอายุตั้งแต่เจ็ดขวบถึงสิบสองขวบนะครับ แสดงเทศมหาชาติคาถาพันมหัศจรรย์คำสอนของพระพุทธเจ้า ปัญญาเกิดเห็นแล้ว รู้สึกปลาบปลื้มมากเลยนะครับคุณยายจ๋าครับ เพราะว่าปัญญาเกิดอ่ะได้มีโอกาสเห็นการศึกษาอย่างเนี้ยกับเด็กผู้หญิง อยากให้เด็กผู้หญิงคนอื่นๆเนี่ยได้มีโอกาสอย่างนี้บ้างนะครับ เราจะทำยังไงดีล่ะครับคุณยายจ๋าครับ
ไม่เห็นจะยากเลยน้องปัญญาเกิด พี่ว่านะ คุณยายจ๋ากำลังสร้างสาวิกาสิกขาลัย เพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสได้เรียนรู้ โดยเฉพาะผู้หญิงนะจ๊ะ ได้มีโอกาสมาเรียนรู้ เพื่อใช้ศิลปะแห่งการดำเนินชีวิต อย่างมีศิลปะวิทยา มีความรู้เท่าทันที่จะจัดการกับความทุกข์ โดยใช้ศิลปะในทุกๆแขนงนี่แหละจ้ะ ทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสตื่นรู้ แล้วก็สามารถบริหารจัดการชีวิตประจำวันของเราได้อย่างมีสติและก็มีปัญญา จนที่สุดเนี่ยเมื่อเราเข้มแข็งเราแข็งแรง เราก็จะสามารถช่วยเหลือผู้คนที่อยู่รอบตัวเราได้ รวมทั้งสังคมและก็โลกใบนี้ด้วยนะจ๊ะ
ใช่คุณยายว่าถ้าเราตั้งใจจริงนะคะ จะเรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่ง เราสามารถที่จะทำให้การเรียนรู้นั้นมันศักดิ์สิทธิ์ได้ เพราะการฝึกจิตของพวกเราที่ทำอย่างมีฉันทะ คือมีความรักมีความพอใจ มีความเพียรในสิ่งที่เรารัก แล้วก็มีความตั้งใจมั่นที่จะทำให้สำเร็จ ถึงแม้ว่าเราจะต้องมีวิมังสาคือการทดลองก็เป็นวิมังสาอย่างมีปัญญาด้วย คุณยายจึงเชื่อว่าตลอดเวลาการทำงานของเสถียรธรรมสถานในช่วงเวลาเกือบสามทศวรรษเนี่ยเราได้มีการศึกษาที่เป็นการเรียนรู้ที่จะเข้าถึงความจริง เหมือนอย่างที่เราได้ตั้งสาวิกาสิกขาลัยเมื่อเจ็ดปีที่แล้ว ที่จะทำให้เกิดบัณฑิตในระดับอุดมศึกษา ทั้งระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และตอนนี้ถ้าเราเป็นวิทยาลัยแล้ว เรามีศักดิ์และสิทธิ์ในการที่จะออกแบบหลักสูตรของเราในระดับปริญญาเอกที่เป็นงานธรรมวิจัยเลยนะลูก
ถ้าอย่างนั้นพี่สติมาครับ เราอะต้องเรียนรู้ไปกับคุณยายตอนนี้เลยดีไหมครับ จนกระทั่งถึงระดับอุดมศึกษานะ เราก็จะได้มีโอกาสเข้าเรียนสาวิกาสิกขาลัย เดี๋ยวเราถามคุณยายจ๋าก่อนดีกว่าว่า สาวิกาสิกขาลัยเนี่ยเขาสอนอะไรกันบ้างครับ
คุณยายอยากจะเล่าหลักสูตรเรื่องพุทธศาสตร์และศิลปะแห่งชีวิตให้หลานๆฟัง รวมทั้งคุณพ่อคุณแม่ของหลานๆทางบ้านนะคะ ได้เรียนรู้ว่าขณะนี้เรามีการศึกษาในระดับอุดมศึกษาที่จะส่งเสริมให้คนเนี่ยได้บรรลุธรรมค่ะ เป็นการเรียนพุทธศาสตร์และศิลปะแห่งการใช้ชีวิต เราเรียนวิชาชีวิต เราเรียนเรื่องการเจริญสติที่จะทำให้เราเดินทางอย่างมีสัมมาทิฏฐิเป็นดังสารถีในการเติบโตของเรา เด็กรุ่นลูกหลานเรา เขาจะต้องอยู่กับโลกอย่างที่โลกเป็น และใจของเขาต้องไม่หลงโลก เราจึงจัดการศึกษาที่จะทำให้ลูกหลานของเราได้รู้ว่ามรรคภาวนาคืออะไร ภาวนาแปลว่าทำให้ดีขึ้น เจริญขึ้น มรรคคือหนทาง เราจะต้องทำให้เด็กๆของเราเจริญอยู่บนมรรคภาวนา คือดีและเจริญอยู่บนทางที่ถูกต้อง ที่เป็นทางสายเอกและทางสายเดียวเท่านั้น และนี่คือศิลปะแห่งการใช้ชีวิตจริงๆค่ะ พุทธศาสตร์ได้สอนให้พวกเรารู้ว่าการปฏิบัติธรรมไม่ได้แยกออกจากวิถีชีวิตประจำวัน แต่การปฏิบัติธรรมต้องอยู่ในวิถีชีวิต อยู่ในลมหายใจเข้าและออกของเรา อยู่ในกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรม ที่เราพูดคิดทำอย่างคนที่รู้ตัวทั่วพร้อม ไม่ทำให้ใครต้องทุกข์ยากเพราะเรา เราจึงเกิดความมั่นใจในตน การเรียนสาวิกาสิกขาลัยในระดับปริญญาโท จึงเป็นการเรียนการบริหารจัดการชีวิต เหมือนเวลาคนทางโลกเข้าไปเรียนบริหารจัดการธุรกิจใช่ไหมคะ แต่สาวิกาสิกขาลัยให้เรียนรู้กับการที่จะอยู่กับโลกอย่างที่โลกเป็น และบริหารจัดการชีวิตของตัวเองอย่างไร อย่างใจเป็นอิสระ สติมาปัญญาเกิดต้องเตรียมตัวไว้นะจ๊ะ ถ้าวันหนึ่งหนูโตขึ้นหนูจะได้รู้ว่ามันมีสถาบันการศึกษาที่ชื่อสาวิกาสิกขาลัย สาวิกาที่แปลว่าผู้หญิงนั่นแหละ สิกขาลัยที่แปลว่าการศึกษาอยู่บนมรรคาแห่งการตื่น มีทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวกมีศีลสมาธิและปัญญาประคับประคองเราอยู่ การศึกษาที่ทำให้เราพ้นทุกข์ได้มีขึ้นแล้ว และตลอดเจ็ดปีที่คุณยายมีนักศึกษาถึงเจ็ดรุ่นแล้ว รุ่นนี้เป็นรุ่นที่แปด เรามีระดับปริญญาโทถึงแปดรุ่นแล้วนะจ๊ะ และถ้าเราได้เป็นวิทยาลัยในปีนี้ เราสามารถที่จะจัดการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปีหน้าก็จะได้เห็นเรามีธรรมวิจัยในระดับปริญญาเอกที่จะออกมาช่วยสังคมลูก หลานๆทางบ้านถ้าสนใจนะจ๊ะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่สนใจที่จะเลี้ยงลูกอย่างไรให้ใจไม่เป็นทุกข์ แล้วสามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างคนที่อยู่กับโลกอย่างไม่ต้องหนีโลก แต่อยู่กับโลกอย่างไม่หลงโลก อยู่กับโลกอย่างเข้าใจโลก และอยู่กับโลกอย่างไม่เปื้อนโลก พ้นโลกได้ เพราะการศึกษาที่ทำให้เราอยู่บนมรรคาแห่งการตื่นเช่นนี้ คุณแม่จึงขอเชิญชวนให้เร่งเข้ามาสมัครเรียนในระดับปริญญาโทกันนะคะ จบปริญญาตรีสาขาไหนก็ได้ค่ะ และเข้ามาเรียนปริญญาโทอีกสองปี เรียนแค่เสาร์อาทิตย์ค่ะ และเป็นเสาร์อาทิตย์ที่เราไม่ได้เรียนอยู่ในห้องเรียนเท่านั้นนะคะ แต่เราจะเรียนอยู่ในสวนธรรมที่ร่มรื่นและลงปฏิบัติงานจริง ตามวอร์ดของผู้ป่วยระยะสุดท้าย ที่จะทำให้พวกเราสามารถที่จะเยียวยาทั้งผู้ป่วยและครอบครัวของผู้ป่วยได้ ให้คำปรึกษาได้ และเป็นที่พึ่งของตัวเอง เป็นที่พึ่งของครอบครัว และเป็นที่พึ่งของสังคมได้ค่ะ
โอ้โห พี่สติมาครับ ผมอาจจะต้องรีบไปประชาสัมพันธ์แล้วละครับ เพื่อที่จะช่วยคุณยายทำงานนี้ เราอ่ะจะได้เป็นวิทยาลัยได้จริงๆเลยนะครับ ถ้าอย่างนั้นพวกเรากราบลาคุณยายกันไปก่อนดีกว่าพี่ ธรรมะสวัสดีครับคุณยายจ๋า
ธรรมะสวัสดีเจ้าค่ะคุณยายจ๋า
ธรรมสวัสดีจ้ะ หลานรักของยายทั้งสองคน และคุณยายหวังว่าหลานๆจะไปทำหน้าที่สื่อสารที่จะทำให้เรามีการศึกษาที่ส่งเสริมให้คนบรรลุธรรมด้วยกันนะจ๊ะ พระธรรมคุ้มครองลูก ธรรมสวัสดีจ้ะ
บ้านนี้มีอริยะ
เบิร์ตเองก็ไม่ได้ต่างไปจากทุกๆคนนะครับ ไม่ต่างไปจากคุณหมอ ไม่ต่างไปจากเสมียน ไม่ต่างไปจากกรรมกร ทุกคนเหมือนกันหมดครับ เราทุกคนก็มีความกังวล มีความผิดหวัง ทุกคนมีความทุกข์เป็นของตัวเอง แต่เราก็แค่ฝึกครับ ฝึกให้เห็นความกังวล แต่อย่าไปหมกมุ่นกับความกังวล ฝึกให้เห็นความผิดหวัง แต่อย่าจมอยู่กับความผิดหวัง เพราะความทุกข์มีไว้ให้เห็น ไม่ได้มีไว้ให้เป็นครับ
เป็นชาวไร่ก็ทุกข์ เป็นชาวกรุงก็ทุกข์ ขี่ม้าก็ทุกข์ ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ทุกข์ ขับรถคันหรูก็ยังทุกข์ เป็นโสดก็ทุกข์ ไม่เป็นโสดก็ทุกข์ ไม่มีก็ทุกข์ มีก็ทุกข์ เป็นนางเอกก็ทุกข์ ไม่มีอะไรไม่ทุกข์ มาหาทางทำให้ทุกข์น้อยลงกันเถอะค่ะ
ถ้าคุณมีปัญหาชีวิตหงุดหงิดเพราะอกหักรักก็คุดอยากมุดหน้าหนีโลกโศกเศร้าเรื่องการงานไม่เบิกบานเรื่องการเงินดำเนินชีวิตคิดฆ่าตัวตายคุณก็หายกำไรก็หดอยากให้คุณนึกถึง โน้ต หายใจเข้าลึกๆหายใจออกลึกๆใช้สติกำหนดลมหายใจ
ช่วงรู้ตื่นเบิกบาน
สุขแท้จากภายใน เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา
ทุกคำถามของชีวิต มีคำตอบที่นี่ สาวิกาสิกขาลัย มหาวิทยาลัยธรรมะเพื่อเยียวยาสังคม มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ขอเชิญชวนท่านเพิ่มทุนชีวิตด้วยการปรับวิธีคิดตามวิถีธรรม
คุณแม่ตั้งใจที่สร้างสาวิกาสิกขาลัย ให้เป็นกระบวนการการเรียนรู้ที่จะทำให้ชีวิต ทุกข์น้อยลง หรือพ้นทุกข์ให้ได้ค่ะ สาวิกาสิกขาลัยจึงเป็นสถาบันการศึกษาที่ส่งเสริมให้คนบรรลุธรรมค่ะ
สาวิกาสิกขาลัยกำลังเปิดรับสมัครนิสิตใหม่ ในสาขาวิชาพุทธศาสตร์และศิลปะแห่งชีวิต สาวิกาสิกขาลัยเปิดการเรียนการสอนในสวนธรรมอันร่มรื่น เพื่อบ่มเพาะนิสิตมหาบัณฑิต ให้มีความรู้ถึงแก่นความรู้ที่ควรรู้ และการปฏิบัติตามวิถีพุทธ ที่ครอบคลุมชีวิตตั้งแต่เกิดจนตาย ด้วยจิตที่เป็นสุขเมื่อให้ สุขเมื่อสร้าง และสุขง่ายเพราะใช้น้อย นิสิตจะได้เรียนรู้การใช้ชีวิตที่สงบเย็นและเป็นประโยชน์ จากการถอดองค์ความรู้ที่ท่านแม่ชีศันสนีย์เสถียรสุตใช้ในการเยียวยาผู้คนในสังคมตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมา โดยใช้ชุมชนของเสถียรธรรมสถาน เป็นต้นแบบสังคมเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ นิสิตจะได้เรียนรู้เรื่องการเยียวยาวิถีพุทธ และฝึกฝนทักษะจากสถานพยาบาลต่างๆอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความชำนาญอย่างเป็นรูปธรรม สู่การมีชีวิตที่อยู่เย็นเป็นสุข พ้นทุกข์ร่วมกัน สาวิกาสิกขาลัยยังสร้างเครือข่ายบุญภาคี ด้วยการทำข้อตกลงความร่วมมือในการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กับสถาบันด้านสุขภาพของรัฐและเอกชน เช่น สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี และสถานพยาบาลต่างๆ ทั้งยังมีข้อตกลงในความร่วมมือด้านการพัฒนาการเรียนการสอนระดับบัณฑิตศึกษา กับมหาวิทยาลัยศิลปากร มหาวิทยาลัยขอนแก่น และมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี และนี่คือหลากหลายมุมมองของคณาจารย์และนิสิตสาวิกาสิกขาลัย
ซึ่งก็หวังนะคะว่าถ้าเรียนวิชานี้แล้วเนี่ยนักศึกษาก็จะนำเอาความรู้ที่ได้ไป ใช้ได้ในชีวิตจริง ในแง่ของพัฒนาตนเอง ในแง่ของการป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับตนเอง และในแง่ของการจะตัดสินใจแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับตนเองได้ด้วยตนเองค่ะ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนนะคะ อยากจะบอกว่าวันนี้ธรรมะเป็นเรื่องใกล้ตัว ทำให้เราเนี่ยมีสุขมากขึ้นทุกข์น้อยลง แล้วก็ทุกสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยจริงๆมันมีการเปลี่ยนแปลง แต่วันนี้สำคัญก็คือเราเปลี่ยนแปลงตัวเราเนี่ย ให้มีความสุข
คือว่าที่นี่เนี่ยมีความอบอุ่นในการเรียน แล้วก็เรารู้สึกว่าเราได้พัฒนาตนเองมากขึ้น
ที่นี่ไม่ได้เน้นเฉพาะธรรมะอย่างเดียวนะคะ เน้นศิลปะในการใช้ชีวิตที่จะให้อยู่ด้วยความมีความสุขร่มรื่นในจิตใจแล้วก็เบิกบานนะคะ คือพูดง่ายๆว่าอยู่อย่างอิสระไม่เป็นทุกข์ค่ะ
ทุกคำถามของชีวิต มีคำตอบที่นี่ เรียนที่นี่ชีวิตเป็นสุขง่ายขึ้นกว่าที่คุณเคยเป็น
การปฏิบัติธรรมทำให้ผมได้รู้จักกับ
บุษบาเกิดมากับความสดใส
ทำให้ผมได้ค้นพบลมหายใจ
ยังคงหายใจ
ทำให้ผม
ออกจากกะลาให้รู้ว่า
นอกจากนั้นการปฏิบัติธรรมยังทำให้ผมสบายใจทำให้ผมค้นพบบางสิ่งที่ทำให้ตาสว่าง และผมคิดว่าเราน่าจะไปด้วยกันนะครับ
ทำไมเสียใจ
แกเองใช่ไหม น้ำหน้าอย่างแกเนี่ยนะจำใส่กะลาหัวไว้ฉันต้องได้ทุกอย่าง แกไม่มีความสำนึกเลยนะ
ตบเลยค่ะคุณตบให้สีโคนแตกเลยค่ะ
ได้ งั้นฉันสั่งสอนให้ฉันเรียกแกที ไม่มีใครเกิดมาแล้วเป็นนางเอกได้ตลอดกาลหรอกค่ะ ความสุขของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากการที่เราไม่ยึดติดค่ะ
ปากดีอวดดีสตรอเบอรี่ไปวันวันๆคิดดีทำดีพูดดีทุกๆวัน วันว่าเวียงวีนหมู่วามวันวันว่าง่ายว่องไวไปวัดแล้วเลิกเวียง ปิดตาปิดหูปิดหัวปิดใจ เปิดตาเปิดหูเปิดหัวเปิดใจ เลือกได้นี่ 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 Yeah.
ผมไม่หวั่นแม้มันจะมามาก ผมดำเริ่มลาจาก ผมขาวเริ่มมาเยือนตีนกงตีนกาเริ่มมาแชร์มาเชือนริ้วรอยมากันเกลื่อนเขามาเตือนแล้วไง ปล่อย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  ก็เพราะสังขารนั้นเป็นสิ่งไม่เที่ยงสำหรับชื่อเสียงเป็นสิ่งไม่แท้เกียรติศักดิ์ลาภยศเป็นสิ่งไม่แน่เงินทองกองเป็นแพ้ไม่มีอะไรจีรังไม่มีอะไรยั่งยืน ปล่อยไปเถอะปล่อยไปเถอะ
ช่วง อริยะสร้างได้
วันนี้มีคำถามที่ถามเข้ามาว่าผู้หญิงจะมีบทบาทในสังคมได้อย่างไร ถือเป็นคำถามที่อินเทรนด์มากเลยนะคะในวันสตรีสากลค่ะ ที่จริงแล้วผู้หญิงมีบทบาทในสังคมมากค่ะ เพราะผู้หญิงเนี่ยมีหัวใจ หัวใจของการเป็นแม่ แม่ที่มีจิตวิญญาณของการเป็นผู้ให้นะคะ ผู้หญิงมีความอดทนสูงมากกว่าเพศชายค่ะแล้วก็ธรรมชาติก็เลือกที่จะให้ผู้หญิงเป็นแม่ที่ให้กำเนิดลูกหญิงลูกชาย ผู้หญิงจึงไม่ใช่แค่เพียงแม่ของลูกค่ะ แต่บทบาทของผู้หญิงก็คือการเป็นแม่ของโลก โลกใบนี้ต้องมีสตรีที่เป็นสติของโลกค่ะ สตรีคือสติจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่พวกเราจะต้องให้พื้นที่ ให้โอกาส ให้เวลา และให้การยกย่องกับผู้หญิงที่เป็นสติที่เตือนสังคม ให้เห็นว่าสังคมจะอยู่รอดและปลอดภัยได้ ถ้าเราได้ผู้หญิงที่มีหัวใจแม่หัวใจโพธิสัตว์ มองเห็นบทบาทของผู้หญิงแล้วใช่ไหมคะ ช่วยกันกลับไปดูหัวใจของผู้ให้กำเนิดเรา ที่เคยเตือนเราเสมอว่าอย่าทำชั่ว และให้เร่งทำสิ่งที่ควรและถูกต้องให้มากที่สุด รักษาใจของเราให้เกลี้ยงเกลาจากกิเลสได้เมื่อไหร่ ใจของลูกก็ขาวรอบ โลกก็ปลอดภัยจากใจของคนที่จะผิดศีลผิดธรรม หัวใจของผู้หญิงจึงควรมีพื้นที่ มากในสังคมนี้ เพื่อให้สังคมรอดและปลอดภัย และเราควรยกย่องสตรีทุกคนที่เป็นผู้เตือนสังคม ให้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทขาดสติ สตรีคือสติ และสติเป็นเครื่องอยู่ของสตรี นี่คือบทบาทสำคัญของผู้หญิงค่ะ ธรรมสวัสดีนะคะ
เนี่ยเนย เนยกำลังทุกข์
เนยไปไปแกะกัน
แจมเลยมาชวนหนีความทุกข์ด้วยเสียงเพลง เต้นมันอะ สนุกอะ ทุกข์ยังไม่หายไปไหนเลยอะ ทุกข์ เกิดที่ใจ ก็ต้องแก้ที่ใจ
แป้งรองพื้นเพื่อผิวเรียบเนียน ยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง มาสคาร่าให้ขนตางอนงามคงทนตลอด แปด ชั่วโมง ดวงตาโดดเด่น ยาวนาน สิบ ชั่วโมง ลิป Color Shine เพิ่มเสน่ห์ให้เรียวปากได้นาน หก ชั่วโมง จะกี่ชั่วโมง ความสวยก็มีวันหมดอายุ ทุกสิ่งล้วนต้องเปลี่ยนแปลง ไม่ยึดติดก็ไม่ทุกข์
ฝนฝนแล้วหนาวหนาวแล้วร้อนเดี๋ยวก็ฝนพรำ ทุกทุกแล้วร้อนเดี๋ยวก็หายกลับกลายเป็นสุขสันต์ ก็เลยคิดว่าชีวิตคนเรามันก็เท่านี้ ไม่มีอะไรที่แน่นอนไม่มีอะไรเป็นของเราอย่าไปคิดเอาตัวของเราเป็นเจ้าของ ลมลมแล้วท้อลมไปแล้วก็ลุกขึ้นมาได้ รักรักเลิกกันแล้วรักที่ดีก็เจออีกใช่ไหม ไม่มีอะไรที่แน่นอนไม่มีอะไรเป็นของเราไม่มีอะไรเลยที่เรา เป็นเจ้าของ
เหมือนเราก็อยู่กับธรรมชาติใช่ไหม คือยังไงมันก็ต้องธรรมชาติมันก็จะเปลี่ยนไปอยู่แล้วเราก็ถ้าเราแข็งมันก็ มันก็จะอยู่ด้วยกันไม่ค่อยได้เราก็เลยต้อง เปลี่ยนไปบ้าง ให้มันสอดคล้องกับธรรมชาติที่เปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นก็อย่าไป จับมันไว้อย่าไปยึดติดมันไว้ก็ปล่อยปล่อยมันไปเราจะได้ไปที่อื่นต่อ
ช่วง ดูอะไรดี
สุขแท้จากภายใน เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา
ท่านต่อไปนะครับ คุณวรายุทธมิลินทจินดานะครับ หรือว่าพี่ไก่ของเรานะครับ แห่งวงการแสดงนะครับ สร้างสรรค์ผลงานที่โดดเด่นมากมายนะครับ เป็นผู้สร้างผู้ปั้นนะครับ ศิลปินคุณภาพในวงการนะครับ และท่านมีศรัทธาในพระศาสนานะครับ แล้วก็เต็มใจช่วยงานสาธารณชนอย่างเต็มที่เลยครับ
พี่ว่าความดีทุกคนอยู่ที่ใจนะคะทำอะไรก็ตาม ทำด้วยใจ ไม่ว่าจะเคารพนับถือบูชาหรืออะไรก็ตาม หรือจะนู่นนี่นั่นพี่ว่าใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเรา ถ้าใจเราดีใจเราคิดดีแล้ว ทุกอย่างก็จะออกมาดีหมดทุกอย่างพี่มีความรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญตรงนี้ คนจะอาจจะลืมหรือไม่ได้นึกถึงไม่ได้มองถึง แต่พี่มีความรู้สึกว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้ด้วยตัวเองหรอก ทำเพื่อคนอื่นทั้งนั้น แต่ให้ทำด้วยใจ ทำด้วยความสุขทำด้วยอยากทำ ไม่ใช่เพราะว่าต้องทำเกิดว่าเด็กสมัยนี้เขา หลายๆอย่างทุกสิ่งอย่างไม่ว่าจะอะไรก็ตาม ทำเพราะความ อยาก มากกว่าความรัก ถ้าคนเราทำอะไรด้วยความรัก ก็จะไม่ปล่อยให้สิ่งที่ตัวเองรักเนี่ยย่อยยับหรือไม่เจริญงอกงาม ถ้าทำด้วยความรักแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะเจริญงอกงามไปด้วยความรักของตัวเอง จะไม่ปล่อยให้สิ่งนั้นเนี่ยมันสูญหายไปหรือไม่สวยงาม ถ้ารักแล้ว รักด้วยใจรักด้วยความจริงมันจะสวยงามไปจนชั่วนิรันดร์ อันนี้คือสิ่งที่อยากให้เด็กรุ่นใหม่ที่เข้ามาในวงการ ได้รู้จักสามัญสำนึกจิตสำนึกของตัวเอง ว่าทำตรงเนี้ย ให้ทุกคนให้ใครให้อะไรยังไงมากกว่าทำเพื่อตัวเอง
พาไปดูโดย มูลนิธิโอเคไลฟ์ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของเสถียรธรรมสถานได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ดี เอส เว็บ ดอท โอ อาร์ จี หรือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอส ดี เอส เฟซ ค่ะ
บ้านนี้มีอริยะ สุขแท้จากภายใน เริ่มต้นได้ที่ตัวเรา